ปลากระพงซอสครีมมะนาวที่มีผักเยอะๆแบบนี้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำอาหารที่ มีประโยชน์จากเนื้อปลานะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีปลากระพงชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนที่จะเป็นผักก็จะมี บรอกโคลีมันฝรั่ง พริกเขียว พริกแดงนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสครีมนะคะ จะใช้คุกกิ้งครีมนะคะ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นครีมชีส แล้วก็เนยนะคะ จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ เนื้อปลากระพงซับน้ำให้แห้งก่อนนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นๆนะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วกัน อันนี้มันเป็นชิ้นครึ่งตัวค่ะ ก็ แบ่งเป็นชิ้นๆเล็กๆแล้วกันใช้มีดคมๆนะคะ เอาแล่เอาหนังออกเนาะ ทีนี้แล่ออกก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะ ปรุงเนื้อปลาไว้ก่อนนะคะ โรยด้วยเกลือ เกลือแล้วก็พริกไทย เดี๋ยวจะใส่ มันฝรั่งไปครึ่งหัวนะคะ ใส่พริกอีกครึ่งหัว เวลาที่เราทำ อาหารทานเองนะคะ ก็คืออย่างเงี้ย คือวัตถุดิบเราเนี่ยมันจะไม่ได้หมดทั้งหัวอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้เป็น เมนูต่อไปได้เนาะ บรอกโคลีนะ ดูก่อนว่าเราจะใช้แค่ไหน เท่าที่พอกินนะคะเพื่อนๆ ประมาณสามช่อ สี่ช่อ พริกแดงสดนี่จะใช้สองเม็ดเนาะ สำหรับหอมหัวใหญ่เนี่ยจะใช้ทั้งหมดนะคะ มันฝรั่งก็จะปอกเปลือกสักนิดนึงเนาะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอีก เป็นผักชนิดที่เป็นแป้งเนาะ วันนี้จะไม่ได้ทานกับข้าวนะ ก็คือ ทานอาหารจานนี้ อย่างเดียวนะคะ มีแป้งโปรตีน มี วิตามินนะ แป้งโปรตีนไขมันพร้อม นะคะ แล้วก็บรอกโคลี ทำอาหารประเภทนี้จะ มันจะออกเลี่ยนๆนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ ไม่ชอบ แต่ว่าเราก็นานๆทำ ทำทีนะคะ มันก็จะได้อยู่ บางทีเราก็นึกอยากนะ นึกอยากจะกินอาหารที่แบบประเภทนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นพริกพริกแดงที่ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ เป็นพริกเม็ดยาวก็จะหั่นให้มันเป็นแบบยาวๆเลยเนาะ เราก็จะพยายามหาผักมาตัดความเลี่ยนนะคะเพื่อนๆ แต่มันเลี่ยนมันก็อร่อยนะ มันมันๆ หอมหัวใหญ่ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ ทอดปลาก่อนนะคะ โดยนำเนย <laughs> อุ้ยเนย ความที่บ้านเรามันร้อนเนาะ เนยวางไว้แป๊บเดียว ละลายแล้ว นำปลาลงมาทอดนะคะ ทอดปลากระพงให้สุกเลยนะคะ หอมมาก หลังจากทอดปลาสุกแล้วเราก็จะมาผัดผักนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมก่อนเนาะ หอมหัวใหญ่ผัดหอมสุกแล้วนะคะ ก็ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะ เติมน้ำเพื่อให้ผักสุกนะคะ สังเกตดูว่ามันสุกก็คือมันมันจะเนื้อมันจะใสขึ้นนะ เดิมอ่ะมันจะขุ่นๆนะคะเพื่อนๆ พอเนื้อมันเริ่มใสเนี่ยก็แสดงว่ามันสุกแล้ว เราก็จะใส่ผักอื่นๆตามลงไปนะคะ ใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ ใส่พริก อื่นๆทั้งหมดนะคะ ตามลงไปได้เลย อันนี้คือหนึ่งจานนะคะเพื่อนๆ มันเป็นอาหารสำหรับหนึ่งจานเท่านั้นนะคะเราจะใส่คุกกิ้งครีมอะค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปใส่ครีมชีสลงไปด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้นหอมมาก เราของเรานี่ก็จะตัดเลี่ยนด้วยการมีพริกนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่ารสชาติของครีม คุกกิ้งครีมเนี่ยเขาจะมีความ กลมกล่อมมีความหวานหวานมันๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ครีมชีสลงไปด้วยเพื่อความเข้มข้นเนาะ อันนี้ก็ใช้ไฟอ่อนได้เลยนะคะ ให้เขาเคี่ยวให้เข้ากันสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มาตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียกตามวัตถุดิบอย่างที่เคยบอกนะ อันนี้ก็คือ ผักครีมชีสปลากระพงนะ เสร็จแล้วก็เติมปลากระพงที่เรา ทอดไว้นะคะ เยอะไปไหม ทำทีไรก็เยอะทุกทีนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะตัดรสที่มันเลี่ยนลงไปนะคะ ด้วยการ บีบมะนาวค่ะ สรุปอาหารจานนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะเพื่อนๆอร่อย ได้รสกลมกล่อมจากครีมนะคะ แล้วก็ มันจะมีครีมชีสด้วย แล้วก็มีคุกกิ้งครีมนะ แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปนะคะ มันจะตัดรสเลี่ยนนะ รสนี้ก็ไม่ถึงกับเลี่ยนจริงๆนะ คือเนื้อครีมรสครีมมันจะนุ่มๆนะ แล้วก็ไม่เลี่ยน เราก็บีบมะนาวตัดรสลงไปนะ แล้วอีกที่สำคัญก็คือเรามีพริกไปด้วยนะ เราใส่เนื้อพริกเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะมีความเผ็ดนิดๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ